ก็เริ่มมาจากแต่พระเจ้าศรีสันเพชรที่แปดที่เราจักกันในนามพระเจ้าเสือเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อพระองค์ ว่าใครๆก็รู้ว่าพระองค์เกิดที่จังหวัดพิจิตร
ครับ
เมื่อการที่จะมาเมื่อพระองค์ได้เสด็จ ถึงสวรรค์ราชสมบัติของกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยพระองค์ก็นึกถึงถิ่นกำเนิดของพระองค์
ครับ
ส่ง เสนาบดี มาทำการสร้างวัด สร้างวัดที่โพประทับช้างเพราะฉะนั้นการที่จะส่งพลพยุหเสนามาเนี่ยมันต้องมาคนจำนวนเยอะนั้นการระมัดระวังรักษาความปลอดภัยก็ต้องมี การรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็สำรวจแล้วบริเวณ ที่ห่างจากที่นั่นไม่ใกล้ไม่ไกลนักก็จะมีจุดที่นี่เป็นจุดที่สูงที่สุดสามารถมองไกลตรวจการได้นะเมื่อจุดนี้เนี่ย เขามองเห็นว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์นะก็ มีการมาสร้างที่อยู่
ครับ
ทหารก็อยากจะมีพระไว้ก็ชื่อวัดก็อาจจะเอาหินที่บนยอดเขาเนี่ยเกิดเองโดยธรรมชาติ
ครับ
ซ้อนๆกันคล้ายรูปช้างหมอบเลยก็เอาเป็นชื่อของวัดว่าวัดเขารูปช้าง วัดเขารูปช้างเนี่ยถ้าเรานึกถึงนึกถึงหลวงพ่อเตียงก็ไปกราบหลวงพ่อเตียงได้ว่าเมื่อเมื่อไหว้หลวงพ่อเตียงเสร็จแล้วขึ้นมาทางกึ่งกลางเขาเนี่ยก็จะมี รอยบาทนี่ก็เป็นมณฑปเก่าแล้วแต่อยู่ปลายรัชกาลที่ห้ามา เรียกว่ามาสร้างตรงนี้ครอบแต่ตัวพุทธบาทรอยพุทธบาทเนี่ยเป็นสมบัติของอยุธยาถ้าอยู่ติดกันก็จะเป็นมหาธาตุเจดีย์ปัทวีปิฎก บรรจุพระไตรปิฎกที่พิมพ์หนังสือของพระไตรปิฎกเนี่ยไว้ในแผ่นอิฐ <coughs> นะพี่เก็บไว้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมบรรจุไว้ที่นี่ทั้งหมด ถ้าเลยจากชั้นนี้ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเจอเจดีย์แต่สมัยอยุธยา เลยเจดีย์ไปติดกันก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อสาครวิหารองค์นี้ที่อยู่บนยอดเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเจดีย์นั่นแหละ
ครับ
สำคัญตรงที่ว่าตอนนั้นบูรณะ พระมงกุฎเกล้าตอนนั้นท่านบวชพระหนวดเป็นพระนะท่านเสด็จมาท่านธุดงค์มาทางทางเหนือเนี่ยนะท่านมาพักที่วัดขมังแล้วก็ทางนี้มีการฉลองอยู่ท่านก็เสด็จมาร่วมฉลองอยู่สองวัน
ครับ
นะแต่แต่บัดนั้นมาเนี่ยมันก็เป็นประเพณีของวัดเขารูปช้างเลยว่าเราจะมีประเพณีขึ้นเขาปิดทองไหว้พระในวันเพ็ญเดือนสามก็เราเริ่มกันมาแต่นู่นเนี่ยก็ช่วงรัชกาลที่สามเลยตอนนั้นท่านยังไม่ได้ทรงท่านยังผนวดอยู่นะเพณีก็ทำมาตลอด จุดสูงสุดก็คือยอดพระเจดีย์ทอง พยายามขึ้นไปถึงเจดีย์ทองให้ได้เมื่อใครขึ้นถึงจุดนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานนะเพราะว่าเราถือว่าที่บริเวณนั้นมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้อยู่แต่โบราณแล้ว นี่คือไฮไลท์ของของวัดเขารูปช้าง